กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้ก็ อยู่ในเกม Roblox เช่นเคยนะ อยู่ในเกม Roblox เช่นเคย ก็วันนี้ก็จะมาสอนโอ๊ย เดี๋ยว คนไทยเล่นใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวสิ น่าจะคนไทยเล่น ใช่คนไทยเล่น <laughs> คนไทยเล่นใช่คนไทยเล่น โอ้โหมีการพิมพ์ไทยกันเกิดขึ้น ส่วนคลิปนี้เนี่ย ก็จะมาเล่นBuild A Boat เช่นเคยนะ ตอนนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ ตอนนี้เงินผมมีเท่าไหร่แล้วอะ 84,949 ก็อาจจะไปฟาร์มอะ ถ้าไปฟาร์มแบบข้ามคืนอย่างเงี้ยก็เป็นแสนแล้วบางครั้งเนี่ย มันเป็นแสนแล้ว โอเค วันนี้ก็ จะมาสอนสร้าง AFK Epic นะ ในงบที่เยอะนิดหนึ่งนะ ซึ่งการสร้างเนี่ยให้เรานะแป๊บหนึ่งให้เราอะ แบบ ให้เราสร้างเดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมขอดูตัวอย่างก่อน ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ ให้เราสร้างนะคะบล็อกอะไรก็ได้ไว้ตรงนี้นะฮะ <coughs> สองชั้นนะวางสองชั้นนะเดี๋ยวผมจะเอาเป็นบล็อกนี้แล้วกันบล็อกนี้ผมมีเยอะดี แป๊บหนึ่ง <laughs> โอเคนี่นะฮะวางไว้สองชั้นเนาะ แล้วก็ต่อไปนะคะให้วางเจ้าอันนี้ไว้นะคะตรงนี้แล้วก็กดทีหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งนะแล้วก็วางเยอะๆเลยนะวางไปเยอะๆเลย วางไปเยอะนะ โอ้ยโอ้ย shit shit man วางไปเยอะๆเลยนะวางไปเยอะๆเลย แบบ โอเค วางเยอะๆเยอะเยอะเท่าไหร่ก็เยอะได้นะ อ่ะพอละ แล้วก็เอา สวิตช์เดี๋ยว โอเค สวิตช์ เอาคันโยกมาสวิตช์นะโอเคแล้วก็กด ปึ๊บ อ้าว อ๋อลืมไปลืมปิด Anchor Block ลืมปิด Anchor Block เลยโอ้โห โอเคมาได้ละ ต้องปิด Anchor Block ด้วยนะ แล้วก็ กินลูกอมก่อน ลูกอม มาโอเค <coughs> แล้วก็ให้เรามาลบตรงไหนดีอะ เดี๋ยว ขออีกได้ไหม ขออีก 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 ให้เรานะคะมาลบตรงแถวๆนี้แหละ ขอเพิ่มอีก ขอเพิ่มอีก มันแบบ มันน้อยไปนะ ต้องเพิ่มอีก โอ้โอ้โอ้ แล้วก็ทำแบบนี้นะ ทำแบบนี้ พอ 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 มันเยอะไปไหม โอ้โห น่าจะเยอะไปเนี่ย โอเคอ่ะ แล้วก็ลบตรงนี้ได้เลยนะ นี่ลบตรงนี้นะ ลบตรงนี้ ลบตรงที่มันตัดครึ่งเนี่ย แล้วก็ทำการ อันนี้ผมทำเองนะ ปิดคอแคลไลน์ให้มันตกนะฮะ นะฮะ แล้วก็ต่อไปเนี่ย ให้เราปิดสวิตช์ก่อน ปิดสวิตช์ก่อนนะ แล้วก็ ให้เรานะ เนี่ย เอาบล็อกอะไรก็ได้เยอะๆนะฮะ มาวางแบบนี้ เดี๋ยวผมจะเอาเป็นบล็อกนี้ บล็อกอิฐมันเยอะดีนะ 4,000 แล้วให้เราทำแบบนี้นะ ชึบ ไม่ให้จอยเว้ย <laughs> ไม่ให้จอย ไม่ให้จอย เนี่ย ปรับให้มันลงมาสุดเลย นะฮะ เฮ้ย ลืมปรับ ปรับเป็น 0.2 นะ ตรงเนี้ย เนี่ย ปรับเป็น 0.2 เนาะ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ตลับเมตร ปรับเป็น 0.2 นะฮะ ต้องมีตลับเมตรเนาะ สำหรับใครไม่มีตลับเมตรก็ทำไม่ได้นะครับ เนี่ย ปรับ 0.2 ปุ๊บ ปรับลงแบบเนี้ยมันได้เหรอ เดี๋ยว สำหรับใครที่มันตกนะ ก็ให้เราปรับมาครึ่งนึงก่อนนะ ปรับมาครึ่งนึง นะ แล้วก็เข้ามานี่ อึ๊บ แล้วก็ปรับลงเกือบสุด อันนี้สุดแล้ว อันนี้เกือบสุด เกือบสุด ก็ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เอากันวาง แล้วก็ปรับ ลง ไม่ ปรับอันนี้ อ่ะ แล้วก็ ให้อันนี้นะฮะ มาตรงนี้ มาที่ตรงนี้กัน แล้วก็ปรับสุด อ่ะ แล้วเราก็จะได้แล้ว ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ ลากครอบไอตัวสปอนเลยเนาะ <coughs> สำหรับใครที่บล็อกน้อยก็ ต้องเกินพันนะ ต้องเกินพันบล็อกนะครับ สำหรับคนที่จะทำเนาะ ชึบ อ่ะ โอเค ลากให้มันครอบนะ แล้วก็ ลองดูว่ามันครอบหรือเปล่านะ โดยการกดนี่ โอเค มันครอบนะ ถ้ามันครอบเราก็กดกลับมาเหมือนเดิม นะ แล้วก็จากนั้นให้เราทำกำแพงนะ ปรับ rotate นะฮะ เป็น rotate นะฮะ เป็น 15 นะ แล้วก็กด นะ กด R นะฮะ ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้งไป กด R 3 ครั้งเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวให้เรานะ ทำแบบนี้ นะ ผมมี 4,000 กว่าบล็อกมันจะพอป่ะเนี่ย เหลือ 3 แล้วเนี่ย 3,000 แล้วเนี่ย จะพอเปล่าวะ <laughs> โอเค 4,000 บล็อก ไปหมด หมดเลย ไปหมดเลย 4,000 บล็อกผม ที่จริงทำแบบนี้ก็ได้นะเนี่ย เนี่ย ปรับให้มันเป็นแบบเนี้ย ขี้แห้งก็ได้นะ เนี่ย ปรับให้มันเป็นขี้แห้งก็ได้นะ แต่ผมไม่อยากปรับให้มันเป็นอย่างนี้ ปรับเป็นใหญ่ๆก็ได้นะ ผมจะปรับเป็นใหญ่ๆนะท่านผู้ชม โอ๊ย แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งผมจะใช้เป็นอันนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ผมอยากให้มันปิดให้หมดอะ อยากให้มันปิดตรงนี้ให้หมด โอเค ปิดจะหมดละ แป๊บหนึ่ง ผมอยากให้มันปิดตรงนี้ให้หมดแหละ ปิดตรงต้นไม้ใหญ่ เพราะว่าเดี๋ยวมันติดอีก โอเค โอเค ประมาณนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ เอาหดมาหน่อย โอเค แล้วก็เข้าไปนี้ โอเค ไม่ติดละ ทางซ้าย ทางขวาไม่ติดละ แล้วก็วางประตูวาร์ปได้เลย วางประตูวาร์ปได้เลยนะ เสียงดังจังเลย แล้วก็วางตรงนี้นะ โอ้ อึ๊บ โอเค เอาติดเลยนะ ติดเลยก็ได้นะ โอเค โอเค ผมจะเอาติดแบบนี้เลยนะ เอาหอมๆหน่อย รีบๆ หนาเกินไม่ได้ แล้วก็เอาบล็อกก่อน โอเค มันต้องใช้บล็อกเยอะเนี่ย 1 2 อ่ะ วางไว้แบบนี้แล้วกัน แล้วก็ทำแบบนี้ไว้นะ แล้วก็ยืดออกไป <laughs> ยืดออกไปเยอะๆ แล้วก็ดีนะผมมีบล็อกเยอะ ถ้าผมมีบล็อกน้อยนี่ผมทำไม่ได้นะ มีบล็อกน้อยแบบแต่ก่อนอะ แต่ตอนนี้ผมมีบล็อกเยอะละ เพราะว่าผมไปสุ่มกล่อง 30,000 ไง 30,000 กล่องราคา 30,000 ทำคลิปไว้เนาะ ไปดูกันได้นะ สำหรับใครที่ยังไม่ดูคลิปก่อนเดี๋ยวผมนะ ไม่เอา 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 ฮะ ชึบ ลองดูก่อน อ๋อ มีคนมาเยี่ยมเยียนบ้านผมอีกละ โอ้ย อยากเข้าบ้านเยี่ยมเยียนฐานตูอีกแล้วเนี่ย มา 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 กด ชึบ ไป ดูสิ โอ้โห ครอบหมดเลย โอเค ก็ได้ละ โอเค ตอนนี้ผมได้แล้วเนี่ย เป็นอย่างเงี้ย ได้แล้วนะ ถือว่าได้แล้ว และต่อไปนะ ให้เราทำเป็นแบบ เราจะทำแบบสไลด์นะ ซึ่งการสไลด์เนี่ย ทำแบบนี้นะ ให้เราวางบล็อกไม้แบบเนี้ย แบบนี้นะฮะ แล้วก็วางบล็อกไม้เฉียงๆแบบนี้นะ เฉียงๆเลย นะ วางบล็อกไม้แบบเฉียงๆ เนี่ย แล้วก็เนี่ยทำบล็อกให้มันใหญ่ๆหน่อยนะ ให้มันหนักๆหน่อยนะ แล้วก็วางเก้าอี้ gaming เรา เก้าอี้เรา เดี๋ยวสิ อ่ะ วางอันนี้ วางจรวดไว้ด้วยนะ แล้วก็วางเก้าอี้ เก้าอี้อะไรก็ได้นะ โอเค แล้วก็ <coughs> ทำการลบตรงนี้ได้เลยนะ เอ้ย ทำการกด ทำการตอนเนี้ยทำการ save ได้เลยนะ ทำการ save ได้เลย โอ้ ตอนเนี้ยทำการ save ได้เลย save ได้แล้วนะคะท่านผู้ชม ขั้นตอนต่อไปนะที่เราจะทำนะก็คือการลบบล็อกไม้ข้างล่างเนี่ย แล้วมันก็จะตกใช่ไหม แล้วก็ให้เราเอาไขควงมานะ แล้วก็เตรียมกดนะฮะ เราต้องปิด anchor block ให้ทันนะ เนี่ยกดแล้วเนี่ยปิด anchor block ปิด anchor block ให้ทันนะ เดี๋ยวกดปิด anchor block ปุ๊บ ปิด anchor block ก่อนที่จะ เนี่ย กด F แล้วก็ปิด anchor block เลยนะฮะ ก็โอ้เนี่ยมันก็จะสไลด์นะ ไม้มันก็จะสไลด์นะ เห็นไหมไม้ก็จะสไลด์แบบเนี้ย นี่คือเราทำถูกนะ แล้วต่อไปก็คือการ สับสวิตช์เลย สับสวิตช์ แล้วก็การเอาบล็อกไม้เนี่ยไปไว้ตรงนู้น เอาบล็อกไม้ไว้ตรงนี้ บล็อกไม้ที่มันลื่นๆ โอ้โอ้โอ้ บล็อกไม้มาไว้ตรงนี้แล้วก็ ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ นี่ให้เรามาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ยกขึ้น ประมาณนี้เนาะ และตรงนี้มันก็จะลื่นแล้ว ลองดูว่ามันลื่นไหม โอ้ กิน ลูกอมก่อน ลูกอมหมดไว้ไหว นี่ ชึบ สไลด์แล้วนะ สไลด์แล้ว ขั้นต่อไปก็คือการวางบล็อกอะไรก็ได้ แล้วก็ วางเก้าอี้ pilot นะ pilot แล้วก็ ตรงนี้มันจะเชื่อมกันก็ให้เรา แยกออกจากกันนะ แล้วก็เอาเจ็ต <coughs> แล้วก็เอาประตูวาร์ปนะคะ วางไว้ตรงนี้ แล้วก็ลบอันนี้นะฮะ
เขาบอกมันจังไม่สองงานแค่นั้น
นี่นะฮะ กด วางไว้แบบนี้นะ บอกแล้ว นะ แล้วก็ให้เราโอ๊ย ให้เรานะฮะ ปิด anchor block ทั้ง3อันเลยนะ แล้วก็ โอ๊ย เฮ้ย control นะฮะ แล้วก็ เอาออกแคลไลออกนะสำหรับ เจ็ตกับประตูวาร์ปนะ แล้วก็เตรียมปิด
มัน
anchor block ได้เลยนะ เตรียมปิด anchor block ของตัวนี่เครื่องบิน เตรียมปิด anchor block ได้เลย โอ๊ย อันนี้ใครเนี่ย <laughs> มึงใครวะ โอ้โอ้โอ้แหลก ก็เตรียมปิด anchor block ได้เลย เอาเมาส์ชี้ไปที่ anchor block ปิด anchor block เลย เตรียมปิดได้เลยนะ ปัง โอเค ปัง โอเค เอาแบบนี้แหละ นะ แล้วก็ เอาเก้าอี้นะฮะ ปิดแคนคอนไลน์ด้วยนะ เผื่อมันแบบ เนี่ย แล้วก็มันก็จะ AFK แบบนี้เองนะท่านผู้ชมก็ AFK ได้นะฮะ นี่ AFK แบบนี้แหละ เนี่ย แล้วก็ AFK ไปตายตายตายเนาะ มันเร็วดีนะท่านผู้ชม นะ โอเค เนี่ย AFK ไปตายตายตายแบบเนี้ย ได้ตาละ30 บาท นะ ได้ตา30 บาท ก็ถือว่าใช้ได้แหละ ตา30 บาทเลย นี่ก็ประมาณนี้แหละ แนะนำนะ แนะนำนะ แป๊บนึงแป๊บนึง <coughs> แนะนำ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 แป๊บนึง โอ้โห ว่าจะแนะนำหน่อย นี่ มันวางลูกอมไม่ได้ วางลูกอมได้ก็จะดีมากเลย คือผมจะแนะนำนะสำหรับ โอ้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  โอ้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  เอ้ย จิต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  แป๊บนึง ผมไม่ได้เซฟไว้นะเนี่ย คือจบแล้วจบเลยไอ shift lock shift lock shift lock เฮ้ยปันต้านต้านไว้ต้านไว้ พอพอพอ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการฟาร์ม แนะนำนะให้ปิดตรงนี้ด้วยเนาะ โอเค โอเค ประมาณนี้เนาะสำหรับ การสอน สร้าง AFK Farm เนาะที่ผมอยาก ที่ผมฟาร์มมาจนถึง 80,000 บาทเนี่ย โอเค ปิด ปิด ปิดแคนคอไล
เจ้าขับรถบ่ได้
แนะนำนะคะให้ปิดตรงนี้ด้วยเนาะเนี่ย ตรงเนี้ย ปิดตรงเนี้ยเดี๋ยวมันจะหลุดออกนะคะ
ซื้อนี่ก็ไปได้เรื่อย
เดี๋ยวมันก็จะกระเด็นไปมั่วตัว
มันย่าง
นะสำหรับ AFK Farm นี้ก็
ม่วงม่วง
ประมาณนี้เนาะ อันนี้คือ AFK Farm ที่ผมสร้างเนาะ ที่ไม่ค่อยมีบล็อกแหละ ไม่ค่อยมีบล็อกเนาะสำหรับนี้ไม่ค่อยมีบล็อกด้วยเนาะแล้วก็อะไรมากมาย
90
ก็ไม่ค่อยมีบล็อกแหละ
80 90นั่นแหละ
ก็เป็น AFK Farm ที่ดีเลยเนาะ ที่ดีแหละ ก็วันนี้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมจะคลิปต่อนั่นเองสำหรับคลิปนี้
เข้าว่าไปสาม
บ๊ายบายครับ แป๊บนึง ขอทำ AFK Farm อีกรอบนึงก่อน <coughs> มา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 
บ่ได้
โอเค
บ่ได้ไหมครับ สมาร์ทบอร์ด
บ่อัน
มี
ไป
โอ้โหมีเนาะ
บ่ใช่
โอ้สมาร์ทเจ้าต้องมาได้
มาแล้ว โอเค อย่า มาแล้ว โอ้ยโอ้ยอันนี้ลื่น อันนี้ลื่นจริง อันนี้ลื่นจริง
ใช่พวกนี่แหละ บอร์ดเขียนนี่แหละ
โอเค
มันเป็นแผ่นแม่
โอเคมา reset ตัว
มันคนละอย่าง
<coughs> reset ตัวนะฮะ reset ตัวเลย แล้วก็ AFK Farm อย่างนี้นั่นเองสำหรับคลิปนี้ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อต่อไปเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ กูสไนพิวไปแล้ว เออ